สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ เราก็ยังคงอยู่ในศึก Chaos นะครับ ในส่วนของทีมที่ผมมาเล่นในวันนี้เนี่ย วันนี้เรากลับมาอยู่กับทีมสเกลอีกแล้วเพื่อนๆ พอทีมพี่ซองเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเล่นยากมากนะครับ ค่าคอร์สพุ่งทะลุไปดาวอังคารมากๆ ดังนั้น line up ที่ผมใช้เนี่ยก็เลยจะเป็นนี่ครับ มีสเกลนะครับ สกาดีเขียว ดี เอ็น เอ แร็กนาร็อก แล้วก็ sup ตำแหน่งสี่เนี่ยก็จะเป็น King แอล อาร์ นะครับ ในส่วนของ line up นี้เนี่ยบอกเลยว่าหลังจากบ่ายสองเนี่ยก็น่าจะเล่นไม่ได้แล้วเพื่อนๆ <laughs> เพราะคะแนนเนี่ยคือ หกพัน แบบเป๊ะๆเลยนะสำหรับข้อดีของทีมนี้นะครับก็คือเป็นทีมที่เราสามารถยืนเก็บ ulti ได้ง่ายๆเลย เพราะถ้าศัตรูเขาจะสวนมาเนี่ยบอกเลยว่าโดนสเกลสวนไปเนี่ยมีลองแน่นอนนะ ถ้าไม่มีตัวละครแก้ทางเนี่ยเรียกได้ว่าขิดกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุที่เราสามารถยืนเก็บไม้ตายได้ง่ายๆเนี่ยก็เพราะ ดี เอ็น เอ Ragnarok กับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเธอครับ เพราะวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับมันจะช่วยทำให้ปริมาณ damage ที่ตนเองและอัศวินพองที่มีอัตลักษณ์ Ragnarok ใน พี วี พี ได้รับจากการใช้ skill ใน turn ศัตรูจะไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดครับ และด้วยวัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีที่รุนแรง หรือ ulti ของศัตรูเนี่ยทีมเราก็จะโดน damage เพียงแค่ครึ่งหลอดเพื่อนๆเพราะทีมเรานะครับทั้งสามตัวเนี่ยเป็นตัวละครจาก Ragnarok ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ในส่วนของอาหารครับผมก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้เพื่อที่ต้องการเปิดก่อนนะครับอ่ะมาพร้อมแล้วก็เดี๋ยวมาลองทีมนี้กันเลย สาม สอง หนึ่ง ไปครับโอเคเราได้เปิดก่อนโหเปิดเปิดก่อนนิดเดียวโอเคต้องบอกว่า ulti เราค่อนข้างดีนะเราสวนได้ไหมเพื่อนต้องบอกว่า turn แรกเนี่ยสวนได้นะครับเดี๋ยวผมขยับครับที่เหลือโหแรงโคตรโคตรแรงโคตรโคตรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไม่ตายนะครับเราแปะ debuff ไว้ก่อนโอเคต้องบอกว่าการเราสวยมากเดี๋ยวเขาน่าจะรวมไม้ตายนะครับก็ไม่เป็นไรให้เขารวมไป
見えます。
เพราะอย่างที่บอกคือเราไม่ตายอยู่แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็นี่ครับแล้วก็ขยับการ์ดไว้
見えます。
มาแล้วก็ตาหน้าครับบอกเลยว่ารู้เรื่อง สกาดิผมน่าจะเลือดเกินครึ่งแล้วมั้งคิดว่านะน่าจะเกิน ตอนนี้เนี่ยถ้าเขาตัวอะไรหวดเนี่ยผมว่าแตกหมดนะ หวดไม่ได้ครับใช้ได้อันติได้อย่างเดียว โอเคตั้งท่านะครับ ดูครับเรียบร้อย <laughs> เจ็ดแสนห้านะครับบอกแล้วมันหวดไม่ได้เพื่อนๆ โอเคไม่ตายด้วยนะครับโคตรโกงนะเรียบร้อยศัตรูยอมครับ โอเครอบนี้มาเจอเดี๋ยวทีมไม่ระบุเหรอ แปลกมากวิกตอเรีย เฮลจังแล้วก็ท่านไอซ์นะครับ โอเคศัตรูยอมครับ <laughs> ไปครับ โอเคคนเดิมเลยนะครับน่าจะไปนะแบบนี้ เขาน่าจะไม่สู้ ไปครับ <laughs> โอเคครับมา อ่าเจอพี่ซองนะครับเออใช่ทีมพี่ซองเนี่ยเขาจะเล่น line up นี้กันเพื่อนๆ เอาจริงต้องบอกว่าเป็น line up ที่เราเสียเปรียบเหมือนกันนะก็เดี๋ยวผมหวดไปเลยครับสามใบ โอเคสวยนะครับชินขิดไปแล้ว แบบนี้เขาน่าจะหวดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้หรือเปล่า โอเคเรียบร้อยครับ <laughs> เพราะว่าเราเปิดก่อนนะเราตีแล้วคือออร่ามันหายไปแล้วไงเพื่อนๆตอนนี้ก็คือ damage เข้าเต็มๆนะครับ ไปปิดเกมครับ ลาก่อน
やってみましょうか。はあ。
เรียบร้อย
これが私たちの運命。
โอเคครับ มาไม่ระบุนะครับรอบนี้เป็นน้องมิลิมนะ อ่ะก็ไปเดี๋ยวเราหวดเลยครับ หนึ่งสองสามไป หรือว่ามิลิมเป็นตัวเคาน์เตอร์เหรอผมไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคอย่างน้อย merlin ไปแล้วนะครับ เรียบร้อย <laughs> ศัตรูยอมครับ โอเค เราเจอทีมเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าเราได้เปิดก่อนนะ ไปเดี๋ยวเราขยับครับแล้วก็ต่อไปหน่อยนึง
ทีมนี้เนี่ยผมว่าเราต้องเก็บ ulti ให้ได้สองตัวนะ
見えます。
โอเคเขาก็ไม่รีบเก็บ ulti เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคือ โอเคบอทเหรอ เดียนี่ไปแล้วถ้างั้นก็เก็บ ulti ได้เลยครับสบายแล้วแบบนี้ โอเคเรียบร้อยครับน่าจบแล้วตาหน้า อือ อ่ะไปปิดเกม เรียบร้อย มาครับตาสุดท้ายนะครับ รอบนี้โอ้โหปิดด้วยทีมพูดนะ เฮ้ยเอาจริงแปลกมากเลยทีมพูด ก็ทีมพูดเนี่ยเดี๋ยวเราหัวไปก่อนครับ เราต้องตีให้หมอกเขาหายไปก่อน โอเคหมอกหายละ เขาบัฟน้อง Elaine นะครับ แล้วก็ เรียบร้อย อืมไปครับ เอาจริงสเกลนี่คือ กลับมาสู่ยุคขยับการ์ดอีกแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้ <laughs> จริงๆ
見えます。見えます。
เรียบร้อยปิดเกมครับ โอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี Chaos วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับทีมสเกลและงาล็อกก็เดี๋ยวดูกันครับว่าบ่ายสองนี้เนี่ย meta ทีมเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะเพราะวันนี้ผมคิดว่าค่าพลังทีมสเกลเนี่ยน่าจะพุ่งขึ้นเยอะกว่าเมื่อวานนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีแต่คนเล่นสเกลนะครับเพราะก่อนหน้านี้มันยังแบบแบ่งเป็นพี่ซองครึ่งหนึ่งสเกลครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสเกลเนี่ยแบบแทบจะแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音。